เราก็มาเจอ เราก็มาเจออภิมหา
แก้วเล็กหน่อย
เราหาเจอไม่บ่อยนะครับ ช่างอ๋อยเชียงใหม่ เพราะปกติแกจะไม่เข้ากล้อง <laughs> สนุกสนานมาก ไปแล้ว สนุกสนานมากๆ และผมได้ยินเสียงต้มๆ ตามๆ ได้ จะไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเข้าแม่ในเนี่ย พูดของเท่าอ่ะ
พูดของเท่า เนี่ย ไปขึ้นสังคมมีมาได้ยัง
โอ้
แต่เจ้าเมืองพาเนอะ หลานนี่เจ้านะ โอ้ วันนี้ผมปะรถวิบากเป็นร้อยคันนะครับเนอะ
ตั้มกระชายดำ
ขอบคุณมากครับ
เออ เนี่ยกะ
ผมเจอแล้วครับผม
กล้องไปไหนพี่ กล้องไปไหนอ่ะ
มา
ไม่ได้เอามาสักคนเหรอ
มา ก็ขอน้ำด่วนครับ น้ำล้างคอ
น่ะ แฟนมาตัวเนี่ย โอ้โห ต้อมกระชายดำ
ขอบพระคุณมากๆ ครับผม
ไม่ต้องแล้วแหละ
อื้อหือ
เอากล้องมาละ เอาอย่างมาละ ให้มีขวด อะไร
สุดยอด สุดยอด
นั่นเหรอ
ขอบคุณครับพี่เขาครับ
น้ำอุ่นเลยนะ
ดีใจนะครับ เจอพี่ๆ ในป่าอีกหนึ่งชุด วันนี้ผมเจอสายวิบากวันนี้ไม่ต่ำกว่าห้าชุดวันนี้
บินมาให้บ้าง
สุดยอดมากให้ของ
โอ้ นี่ไง
แหม นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่ได้หันกล้องเหมือนต้อมกระชายดำ
สุดยอดเชียวครับ
แก้วบัตรทอด
ช่างอ๋อย ช่างอ๋อยนะ ช่างอ๋อย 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 บอกเขาทำกล้องนะ ช่างอ๋อยนะ วันนี้ครับ
น่ะ
โอ้ วันนี้ครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ วันนี้แน่นอนจริงๆ วันนี้เราเจออีกหนึ่งชุดกลางป่า อีกหนึ่งชุดกลางป่า
เอาเลย
โอ้ ยินดีมากครับ ต้อมกระชายดำดีใจขนาด เพราะว่าอย่างครับ โซ่หลุดครับ <laughs> เฟือมาตั้งลุ่มๆ แล้วครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวแปลงรถก่อน
นี่ สัน คม มีดเนอะ
ไหน
หลักฐาน หลักฐาน
ต้อมกระชายดำมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ผมได้ช่างอ๋อยเชียงใหม่ซ่อมรถให้กลางป่า ถ้าผมไม่มีพี่ ผมคงไม่ได้ออกป่า ขอบคุณครับผม
สามคนครับ
ขอบคุณช่างอ๋อยมากๆ ครับ
โอ้ โห ตึงขนาด
ครับ ถ้าผมไม่มีช่างอ๋อยนะครับ ผมคิดว่าคงไม่ได้ออกป่า ถ้าผมไม่ได้น้ำเมาจากพี่แก้วของผม อารมณ์ก็คง
โทรศัพท์หายอ่ะ เดี๋ยวนี้
โอ้ เรียบร้อยทำแล้ว อยู่นี่
ถอยหลังหน่อยปึ๊บ ถอยหลัง
DKD Enduro Thailand.